สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำไข่ตุ๋นนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีไข่ไก่ แครอทที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หอมซอย ซีอิ๊วขาว และน้ำสะอาดนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปในแก้วตวงนะคะ ใช้ไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วเราก็ดูนะคะว่าไข่ที่เราตอกลงไป2ฟองอยู่ในปริมาณเท่าไหร่ค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีแก้วตวงนะคะ ก็ใช้เป็นแก้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราตอกไข่ใส่ลงไปแล้วเราก็ใช้ยางรัดแบบนี้นะคะ ให้เท่ากับปริมาณของไข่ค่ะ เทไข่ใส่ลงไปในถ้วยค่ะ เทน้ำใส่ลงไปให้เท่ากับปริมาณของไข่ที่เราตอกลงไปเมื่อกี้นะคะ เทน้ำใส่ลงไปในถ้วยไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำใช้1ส่วนนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบนุ่มละลายในปากให้ใช้ไข่1ส่วนน้ำ2ส่วนค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป1ช้อนค่ะ ตีให้ไข่กับน้ำเข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีแรงนะคะ ถ้าตีแรงจะทำให้เกิดฟองเยอะค่ะ นำไข่ที่เราตีผสมกันแล้วมากรองนะคะ ใส่ถ้วยที่เราจะเอาไปนึ่งค่ะ เพื่อกรองเอาส่วนที่มันเป็นตะกอนนะคะออก ใช้ช้อนนะคะ ตีตรงนี้นะคะ เกลี่ยๆให้ไข่ลงไปให้หมดค่ะ ใส่แครอทลงไป 20 กรัมค่ะ ต้นหอม 10 กรัมค่ะ ตีผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ชอบพริกไทยก็โรยพริกไทยลงไปนิดหน่อยค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดแล้วเอานำไข่ลงไปนึ่งค่ะ นึ่ง 10-15 นาทีนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้หน้าแตกนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆถึงปานกลางค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เช็คดูนะคะว่าไข่สุกหรือยัง ใช้ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ติดช้อนขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ไข่ตุ๋นเสร็จแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ